นะครับ เนี่ยความเฉ่ม เขาเรียกความเฉ่ม ความ ความเฉ่ม ความตลกของผมก็ไปแบบนั้นแหละนะครับ ไปหมอลำจำจาของผมไปเนาะ ภาษาคนบ้านนอกครับ นะครับ แบบนั้นแหละนะครับ นะครับ บางทีก็ ผมยังเคยคิดนะว่า อ่า อยากจะทำคลิปเล่า เล่า เขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่ เขาเรียกว่าอะไรคุณอ้ำ คุณเมถา พี่เกษตร พี่ต้น เรียกอะไรนะ Story ใช่ไหม ผม ผมใช้คำถูกหรือเปล่า เป็น story เรื่องเล่านะครับ ตั้งแต่ที่เริ่มเข้ามาอยู่ในยูทูบนะครับ เริ่ม เริ่มเก็บละ อ่า เขาเรียกอะไรอะ อ่า เริ่มไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเนาะ เริ่มไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเราอะไรเนี่ย เริ่มจน อ่า จนครบพัน จนครบพันเสร็จแล้วก็ยังมาเรื่องเวลาเนาะนะครับ มาเรื่องเวลานะครับ เป็น story เรื่องเล่าว่า อ่า มีความสุขสนุกอะไรยังไงนะ ผม ผมคิดเคยอยากจะทำนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม <laughs> บางทีมันก็ขำนะ บางทีก็ขำก็นึกสนุกสนุกไปนะครับ กำลังใจจากพี่ๆเนาะ ตั้งแต่ผมนอนไลฟ์เขาก็บอกว่า โอ้ย ผมไม่กล้าขึ้นไลฟ์ครับ เพราะว่าผมนั่งนานไม่ได้ นั่งนานแล้วตอนนั้นกระดูกทับเส้นผมเป็นหนักเนาะ เป็นหนักแล้วผมก็นอนไลฟ์ พี่เขาก็บอก นอนไลฟ์ไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ ตั้งกล้องไปก็นอนไลฟ์ไป นั่นแหละ ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆใน YouTube เราเยอะมากนะ ที่ผมได้ ได้มีแรงฮึดสู้ แล้วสมองผมโปร่ง สมองผมไม่ ไม่อยู่กับการเจ็บป่วยนะครับ ไม่อยู่กับการเจ็บป่วย ผมต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ทำเลยบ่าวตุ้ยใช่ไหมแม่ถา นะครับ เป็น story เรื่องเล่าเนาะ คุณนางก็บอกว่าสู้ๆครับผมนะครับ นอนไลฟ์อยู่ประมาณเดือน เดือนเกือบเดือนครึ่งครับ เกือบเดือนครึ่งนะครับ ที่ผมเริ่ม เริ่มพยุงตัวนั่งพิงฝาพิงอะไรได้อะไรได้ เริ่ม เริ่มมานั่งไลฟ์ได้นะครับ ตรงระเบียงเนาะ ตรงที่บ้านตรงคลองแปดนะครับ ที่พฤกษาเจ็ด เริ่มมานั่งออกมานอกห้อง แล้วก็มานั่งไลฟ์ตรงระเบียง มานั่ง นั่งรับอากาศเนาะ ลมตรงระเบียงชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาด้านหลังเนาะ เพื่อนๆพี่ๆเรามาเห็นนะครับ ในวิวในอะไรเห็นแล้วก็ชอบกัน ไลฟ์ไปเลย ไลฟ์ไปเลย เดี๋ยวจะเข้ามาผลักดันให้ เดี๋ยวก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะมาเติมหลังคาให้ ตอนนั้นตอนนี้ก็เขาว่าไปนะครับ เอาโอเค โอเค เดี๋ยวจะมาให้เพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นก็โอ้ยนะครับ อบอุ่นกำลังใจมาสิครับ จากที่ เอ่อ นอน นอนปวดอยู่ก็เริ่มไม่คิดถึงเรื่องปวดนะครับ เริ่มคิดถึงว่าสนุกแล้วก็เพลินในการที่ได้ ได้คุยนะครับ ได้ทักทายกับพี่ๆ ได้สวัสดีทักทายกัน ได้อ่านคอมเมนต์ เมื่อก่อนไม่ เขาเรียกอะไรอะใช้คำว่าอะไรผมใช้คำไม่ถูกเล่นกับคอมเมนต์หรือ อ่า โต้ตอบไม่ค่อยเป็นเนาะ ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรวันวันหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ออกไป อ่านอกสถานที่นอกบ้านไปไม่ไหวนะครับก็เลย คิดว่าทำยังไงดีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์อะไรไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร <laughs> ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร ตันคอนเทนต์นะครับ พี่ๆเขาก็แนะนำนะครับโทรมาบอกโทรมาแนะนำก็ได้พี่เขานั่นแหละนะครับที่ผมเอ่ยชื่อไปก็ต้องขอบพระคุณพี่เขาอย่างสูงที่คอยแนะนำคอยจี้ให้ตลอดเลยนะครับถ้าไม่มีพี่ๆเขานะครับมาคอยแนะนำผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านไม่มาคอย ชี้แนะนะครับก็คงจะมาไม่ถึงวันนี้หรอกนะครับไม่ลืมพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ ที่ผลักดันให้นะครับหรือว่า ช่องใหญ่บ้านใหญ่แต่ละบ้านที่ ที่สนับสนุนนะครับผลักดันให้นะครับมีมาถึงทุกวันนี้นะครับ นะครับช่องก็ไม่ได้โตไม่ได้ปังอะไรมากมายแต่มีแต่ความอบอุ่นนะครับที่ให้แต่ผมมีเวลานะครับผมจะเข้าไปหาจะรีบเข้าไปหาทันทีนะครับในไลฟ์ในอะไร คือหน้างานของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับบางวันก็อยู่ที่บนรถบางวันก็อยู่ที่ วัดวา นะครับที่เราต้องอยู่ในการเขาเรียกว่า อ่าสำรวม นะครับสำรวมอยู่กับพระอยู่กับ อ่าผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หรืออ่าปู่ย่าตายายบางทีเราก็จะไปนั่งแบบ อ่าเข้าไปในไลฟ์ของพี่ๆเพื่อนๆแล้วเราก็จะไปแบบกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรมากก็ไม่ได้นะครับผมบางทีก็ต้องอยู่ในสำรวมก็นั่งไปคอมเมนต์บ้างนะครับส่งสติกเกอร์บ้างก็แล้วแต่จังหวะถ้าช่วงไหนที่เราอยู่นะครับแต่เราสบายๆก็คอมเมนต์ไปหาเรื่องหัวเราะหาเรื่องหยอกหาเรื่องคุยสบายๆแล้ว นะครับแม่ถาขึ้นไลฟ์หรือยังคืนนี้เตรียมหรือยังเตรียมหรือยังจ๊ะ โอ้สามสิบเก้านาทีแล้ว นะครับ